ตะกร้าจักสานเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่นำเอาวัสดุจากในท้องถิ่นมาสานขึ้นรูปเป็นตะกร้าไว้ใช้ใส่สิ่งของต่างๆ นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้เสริมให้แก่คนในชุมชนแล้ว ยังสามารถสร้างเป็นอาชีพหลักได้อีกด้วย ที่กลุ่มจักสานก้านจากบ้านโต๊ะเมือง หมู่ที่สี่ ถนนตรังกันตัง ตำบลบางหมาก อำเภอกันตัง จังหวัดตรังซึ่งที่ตำบลบางหมากมีต้นขึ้นเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านมีการนำใบจากมาทำเป็นใบยาสูบ นำลูกจากมาทำเป็นของหวาน และนำน้ำจากต้นจากมาเคี่ยวเป็นน้ำตาล นางรุ่งทิพย์จีโรจน์กุล เริ่มต้นรวมกลุ่มแม่บ้านในชุมชน นำวัสดุเหลือทิ้งจากก้านจากที่ไร้ค่านำมาสานเป็นตะกร้าที่สวยงามน่าใช้
แรงจูงใจที่ให้ดิฉันเข้ามาอยู่ตรงนี้ เนื่องจากดิฉันโตมา โตมากับพื้นที่แม่น้ำลำคลอง แล้วก็ มีป่าจาก อยู่กับ ป่าจากมาตลอด แล้วก็ได้มี ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่เขา ทำเสวียนหม้อ โดยที่นำก้านจากเอามาทำเป็นเสวียนหม้อ มาที่รองก้นหม้อทำให้ดิฉันรู้สึก คือ มีความนึกคิดอยากจะทำ
ตะกร้าจักสานโต๊ะเมือง นำก้านจากมาเพิ่มมูลค่า กลายเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน โดยวัสดุท้องถิ่นอย่างต้นจากที่มีมากในชุมชน ซึ่งตะกร้าจักสานโต๊ะเมือง เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติโดดเด่น ก็คือทำจากวัสดุธรรมชาติ คงทาน แข็งแรง อายุการใช้งานนาน และไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ตะกร้า การใช้สอยของตะกร้า ใช้ไปจากกระเช้าขันหมาก แล้วก็ใส่ของฝากเป็นของขวัญ ใส่ปิ่นโตไปวัด จับจ่ายตลาดค่ะ
โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง ได้จัดทำโครงการบูรณาการภาคีพัฒนา เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการตลาดโอท็อปตรังยั่งยืน โดยส่งเสริมตะกร้าจักสานโต๊ะเมือง กลุ่มจักสานก้านจากบ้านโต๊ะเมือง ยกระดับเป็นสินค้าพรีเมียมต่อไป